สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 ครับ วันนี้เสนอตอนผลาญรถไถครับ ของเสี่ยมันครับ ถ้าอุดมเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ครับผม ขโมยขโจรก็บ่เยอะปานใดครับ สามารถเอาไว้วางไว้ข้างหลังบ้านก็ได้ครับ บ่ต้องมีห่วงว่าเขาสิมาลักมาเล็มครับ ครับ สภาพบ้านเสี่ยมันครับ นี่ครับ บ้านเสี่ยผมมีรถไถครับ รับดุดดิน ดุดทราย ดุดน้ำ ดุดป่า ดุดดง ดุดทุกแนวครับ สนใจติดต่อมาทางเม่นจ่าใจนะครับ ไอ้วัน ให้เพิ่นไปดันเนี่ยครับ ราคาพิเศษครับ แต่ว่าจะจากรายการผมเฮ็ดอย่างเงี้ยจ้อย
คั่วพริก คั่วพริก
โอ้โห เฮ็ดหยอกก็ซื้อแล้วนั่นเด้อ
จ้า จ้า ไปยัง
เอาให้เพิ่นซื้อๆ แล้วจะคนไม้ก็ได้
เออ
แจกคนที่ฮักที่แพงไป
เท่านั้นล่ะ
เอาไว้ยิงนั่นยิงนี่ หามันมากวนเฮามา สิกัดไก่เฮาเนี่ย ยิงโลด ยิงขามันก็หลาบดอก
เออ คือเว้าคือเลยเว้ย
ลูกสาวทำงานอยู่ไสก่อ
กรุงเทพฯ
ไปแล้ว โอ้ย ลูกไผ่ปล่อยเขาตอนนั้น
เออ ก็ปล่อยแล้วเนาะ ปานนั้นน่ะ ไปกรุงเทพฯแล้วก็ปล่อยโลดเนาะ